วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปเดินเล่นนะครับ ริมแม่น้ำมูลนะครับ ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือถนนคนเดินจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ บรรยากาศก่อนพระอาทิตย์ตกดินนะครับ ยามเย็นนะครับ วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ จะมีถนนคนเดินนะครับ ให้กับพี่น้องชาวอุบลราชธานีนะครับ ได้มาจับจ่ายใช้สอยแล้วก็ดื่มด่ำกับบรรยากาศริมแม่น้ำมูลนะครับ นี่นะครับ เทศบาลนครอุบลราชธานีนะครับ เป็นผู้ดำเนินการนะครับ จัดสถานที่ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะสำหรับรับประทานอาหารเสื่อนะครับ ไว้ปูนั่งนะครับ ให้พี่ๆน้องๆชาวอุบลราชธานีนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ช่วงก่อนโควิด ผมจำได้นะครับ ถนนคนเดินนะครับ จะอยู่ที่ทุ่งศรีเมืองนะครับ ไม่ได้อยู่ที่ริมมูลแบบปัจจุบันนะครับ เพราะว่าริมมูลเนี่ยณตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีถนนริมแม่น้ำนะครับ อพอหลังจากน้ำท่วมนะครับ ก็มีการ ก่อสร้างนะครับ เป็นเขื่อนนะครับ เป็นสันเขื่อนริมแม่น้ำมูลนะครับ แล้วก็ทำเป็นถนนด้วยนะครับ ชมบรรยากาศรอบๆนะครับ แล้วก็จะมีจุดปฐมพยาบาลนะครับ ให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ เผื่อจะเป็นลมเป็นแล้งไปนะครับ บอกได้เลยนะครับ ต้องมาให้ได้นะครับ ถนนคนเดินจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ แล้วก็ อีก อย่างหนึ่งนะครับที่เตะตาผมมากๆนะครับ ก็คือกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับ ผมไปถนนคนเดินมาหลายจังหวัดแล้วนะครับ ยังไม่เคยเจอที่ไหนขายนะครับ กุ้งอบวุ้นเส้นนะครับ ซึ่งราคาไม่แพงนะครับ อยู่ที่ กล่องละห้าสิบบาทนะครับ คุณลุงคนนี้นะครับ ผมสัมภาษณ์แกนะครับ แกบอกแกเคยทำอยู่ร้านอาหารนะครับ อยู่ที่สุรินทร์นะครับ เป็นระยะเวลาเกือบสามสิบปีนะครับ ประมาณนะครับ ประมาณสามสิบปีนะครับ คุณลุงแกก็ทำเนี่ยครับ อยู่ร้านอาหารนะครับ แล้ววันนี้แก แกเพิ่งมาตั้งได้ประมาณ สองวันนะครับ สองวันนะ แกไม่มีลูกน้องนะครับ แกเตรียมของเองอะไรเองทุกอย่างเลยนะครับ ซึ่งนะครับตั้งแต่ผม ท่องเที่ยวมานะครับ ก็ไม่เคยเจอที่ไหนนะครับ ที่ขายกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับ นะครับ ก็มีที่นี่ที่เดียวนะครับ ก็เลย จะมาแนะนำนะครับเพื่อนๆนะครับ ที่ ผ่านมาที่จังหวัดอุบลนะครับ แวะมานะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ถนนคนเดินริมแม่น้ำมูลนะครับ มาจอดรถในวัดสุปัตนะครับ ผมผมก็จอดในวัดสุปัตนะครับ ไม่เสียค่าจอดที่นั่งรับประทานอาหารริมแม่น้ำก็ไม่เสียค่านั่งนะครับ เป็นอะไรที่ประทับใจนะครับ ถ้าใครมานะครับ ผมแนะนำนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีถนนคนเดินนะครับ วันนี้ก็ได้แล้วนะครับหนึ่งอย่างนะครับ เดี๋ยวจะกลับไปที่พักเพื่อรับประทานกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับ แล้วขอตัวเดิน ชมบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ สวัสดีครับผม